สวัสดีค่ะ น้องเดียนะคะแอดมินชมรมรวมเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะ วันที่แปดนะคะ ธันวาคมนะคะ เราจะทดสอบเส้นทางนะคะ แล้วเราจะมีการ ฝึก staff นะคะ ทดสอบเส้นทางนะคะเนี่ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเริงโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์ ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตาตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อน
บ้านนาเรานั้นนับวันเงียบเหงา หนุ่มๆสาว
สวัสดีค่ะ ชมรมรวมเพื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้มาถึงจุดแรกนะคะ ของการปั่นนะคะ ชมกรุงเก่ามรดกโลกนะคะ ปางช้างนะคะที่นี่นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ มีการฝึกช้างนะคะ ในการทำงานนะคะนำช้างไป บรรทุกคนนะคะ เดินชมในจังหวัดอยุธยานะคะ แล้วเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่นี่มีช้างแฝดค่ะ ช้างแฝดคู่ คู่คู่เมียนะคะ เป็นสิบคู่ของโลกนะคะ ประเทศไทยเรามีคู่แรกนะคะ ของประเทศนะคะเนี่ยค่ะอยากเชิญอยากชวนนะคะนักปั่นทุกท่านนะคะสมัครมาค่ะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
สมัครมาค่ะเรามาซื้ออาหารให้ช้างกัน ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนักปั่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาถึงจุดที่สองแล้วค่ะค่ายโพสามต้นนะคะ มาที่นี่นะคะ เราจะมี พิธีกรนะคะ จะเล่าประวัติของที่ค่าย
คืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน